ไอ้สัส
เฮ้ยสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมาคุณพีนะครับเราจะมาเล่นไมน์คราฟกันต่อนะฮะ
มึงจะต่ออะไรนักหนาวะ
เอ้าไอ้สัสแล้วมึงไม่เล่นต่อแล้วมึงก็เล่นยังไง
หลายช่วงเลยเหรอ
มึงก็ไปเล่นแบบใหม่ดิ
เปลืองกิ๊กมึงไหมเนี่ยกิ๊กกล้องอ่ะกิ๊ก
กูลงปุ๊บกูก็ลบดิ ลงเสร็จกูก็ลบ ดูตัวอย่างดูตัวอย่าง บุ่ม
ร้อง
พี่กระเตะตูดทีละรอบเลย
ไอสัตว์แหลก
โอ้ยเฮีย
เนี่ยมีคนเข้าเซิร์ฟกูแม่งแหลกโคตรเลย
อันนี้เข้าประตูนรก
แหลกจนค้าง
ศาสตร์มึงนอนไฟได้ไม่เหมือนกูเลยกูทนไม่ได้
อ้าวมันเป็นซอมบี้อะไรซอมบี้หมูไอสัตว์
เออ
แม่งอยู่ในนรก ไหนมึงลองตีมันสักตัวดิ
มันก็ลุมกระทืบกูดิ
นี่
กลัวเหี้ยอะไรเนี่ยมึงดาบอะไรมึงรู้ตัวไหมเนี่ย
แล้วมันดาบทองยังชาร์จไหมบางตัว แล้วมันมีแก๊สอยู่ด้วยไหม
เออ
มันมีแท่งไฟมี skeleton ไหม
แก๊งอ่ะนะพี่
เออ ใครเห็นแม่งตีกูหมดอ่ะ มันออกไปยัง
ใครหลุดวะ
หลุดทุกคนเลย
ก็มันไม่หลุดไงไอ้แค่นั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นมันชื่อไอ้หลุย
มึงอะสิไอ้หลุย
ลุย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 
แม่แก๊สเกิดเนี้ย
ไอ้สัตว์ มึงอยู่นี้กูขอนั่งกลางเถอะ
ไม่นั่งเลย
ขาอ่อนตรงนี้นะ
กูไม่นั่งกลาง
นั่งไม่ออกโอ๊ย นั่งไม่ออกอ่ะ ขาปวดแล้วไอ้คิกอะ
เข้าบ้าน เลเวลกูหายเกือบหมดเลย
ไอ้หลุย หลุยจะตัดสั้น
เลเวลผมนี่หายเกือบหมดเลยนะฮะ
ใครตีมึงวะ
ล่วงไฟ ถ้าล่วงไฟจะไม่ตายใช่ไหมใช่ มันล่วงลงไปเลย
แล้วมึงจะหาทางกลับเจอไหมเนี่ย
เจออยู่แล้ว แค่ทำอันนี้เป็นตัวอย่าง สัญลักษณ์ดิ เย้เอาโคนหน่อยว่าเอ้ยบอสว่าง สุดเจ๋ง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย หินเรื่องแสงว่ะ
โอ้ยแก๊ส
ไหนวะแก๊สอุ้ย ไม่แล้วไงมึง
ทำอะไรคุณหนีได้ ซื้อหาอะไรวะ โถ่เอ้ย แหลกแล้วตอนนี้เนี่ยคนกำลังยิงแก๊ส เออ เรียบร้อยแล้ว เลเวลล่วงก็ไม่เก็บดิ
อ้าว ใครยิงมือข้างหลังไอ้น้อง
ไอ้แก๊สตัวตะกี้มันยิงมันโดนก่อน โอเค เอาชนะแก๊สได้ ไฟโอ โอ้ย
เอาชนะ แก๊สได้ นี่มันคืออะไรกันแน่
ก็ตะกี้ยิงโดนไปแล้วตรงไหนไม่ตัว
ไอ้เหี้ยไอ้ห่า
ถูกฆ่าซอมบี้อะไร
ถูกซอมบี้หมูมึงไม่ตีมันเหรอ
แก๊สอยู่หน้าประตูเลย
ใช่เหรอ
เออ
แล้วกูจะไปไงวะเนี่ย
ไหนประตูไหน เอาไปเลย เดี๋ยวของ
ไอ้เฟิร์นมันตีซอมบี้หมูไอ้เหี้ย
แต่มึงก็เลยโดนลูกหลง
ไม่ลูกหลงอะเต็มๆอะ ไหนว่าแก๊สสาด ยิงกูแล้วเพ่นถูกกาก ถ้ามึงกลับมากูในที่กาก ได้เอาบล็อกมาบ้างเหรอ ไม่ได้เอามาเลย เข้านรกมาไหมเนี่ยแหละ
พอไปค้ำแม่งก็จะได้เป็นหินเรืองแสง
แม่กูมาแล้ว
ลาลาลามาตั้งนานแล้วแม่มึงอ่ะ ไอ้นู่นไอ้นี่ออกแม่งอยู่ในบ้าน อะไรวะ
บล็อกคอน
กูอยากรู้บล็อกเนี้ยฮะ
บล็อกคอน
มันทำอะไรได้วะ
เอาไปค้าเป็นบล็อกไง สวยจะตาย
ใช่เหรอ
ไอพี่ทำไม
เออ
กูไปนรกกูไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยบล็อกนี้คือบล็อกอะไร
กูเก็บไม่ได้
มันคือบล็อกคลอน
ทำให้มันปลากระโหกเกิด
กูนึกว่าบล็อก
เออมันทำให้ปลากระโฮเกิดมึงต้องทุบเอาไว้
อะไร
ไม่งั้นมึงก็โดนเลยตัวที่ยิงกูอ่ะมันเกิด
ไม่บอกพี่ไม่เอาสเก็ตบอร์ดเหรอ
ผมก็อย่างเงี้ยชอบทิ้งของไว้
คือแม่งชอบขี้ลืมเว้ยขนาดจักรยานแม่งยังลืมเลย
โอ้ยแม่งแหลกไหมเนี่ย
พี่เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เบื่อแล้ว
ไม่เอา มึงเบื่อมึงก็เบื่อไป
มันพิมพ์ว่าอะไร
ใครพิมพ์
ไม่แก
พยายามไม่ลาวา
คนหาย
เคมันทำให้กูได้เลเวลด้วย กูกินปลากระโฮ
มันจะเกิดได้ไงวะ
อะไร
โอ้
มันไม่ใช่
คิดสั้น
ยคิดสั้น
monster
ไปนะ
ไปนะ จะบอกมันเราชุกกอดเพชรกูมาแล้วมันก็ไอ้ชุกกอดไอ้นั่นกูแต่ไอ้ชุกกอดเหล็ก ชุกกอดเหล็กเอ็นชาร์จกู
ใช่ หายไอ้ซุปเปอร์เล็กอะ
มึงรู้ไหมเนี่ยกูไว้ในกล่องไหน
ไม่รู้
เออ เข้าเหมืองนรก รู้จักเข้าเหมืองนรกอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยดับทองเงินชาร์จ ฆ่ามัน มีเด็กนี่หว่า ช่างมัน ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลยปั๊มทองปั๊มทองนะฮะ โอเค ขอให้มันไม่รู้ข่าวกันเยอะ
เล่นด้วย
มันไปตีมันเหรอ
เล่นอะไรวะ
เล่นไมน์คราฟด้วย โอ้ยโดนโห่ยิงเฉย คิวอย่าเพิ่งก็เข้าออกออกใช่ไหม
นี่เตรียมตัวข้ากำลังเข้ามา
โอเคเข้ามาเลย
ถ้าข้าเข้าเราบอก เข้ามาแล้วโอเค
โอ้ยโดนยิงเลย สาดกูก็เดินเลย มาจากไหนอ๋อนี่ไง เรียบร้อยออกไม่ตาย ยิงเบาไป เรียบร้อย อะไรอ่ะ ได้เม็ดอะไรมา ได้เม็ดอะไรมาวะ
เล่นด้วย
กูตอบมึงไป3 รอบนะแล้วกูตอบไป2 รอบนะ นี่รอบไป3นะ
เล่น อะไร
หรือว่ามันอยากจะเล่น PVP กับเราโอเคจัดไป
ไม่ เอาเลยไหมล่ะ
ไม่เอา
อยากเล่น เข้ามาไหมเนี่ย
แก๊สมันทะลุทุกอย่างได้เนี่ย มันทะลุได้ มันทะลุบล็อกได้หรือเปล่า
มึงถึงไหนละ มึงรู้จัก SMS ป่ะ
ฮะ
มึงรู้จัก SMS ป่ะ
SMS ไม่รู้จักมั้ง
คืออะไรวะ
ไม่เป็นชื่อบุหรี่ SMS
SMS มึงก็พูดให้ถูกดิ
ซองแดงซองเขียว
เออมันก็พูดดิ F แดงไงเป็น S อะไร
มึงพูด SMS มึงจะรู้เลย
เนี่ยไอคิวได้เม็ดอันเนี้ยมาเนี่ย
วะ
จากการฆ่าแก๊สเนี่ย
เฮ้ยเก็บไว้เว้ย
มันคืออะไร
ของดี มันเอาไว้ทำไอ้นี่ได้
ชิ้นเนื้อภูติปีศาจ เอาไว้ทำอาหารได้
แต่เขาเรียกอีกอย่างเว้ย
เอาไว้แดกไง
เรียกว่าอะไร
ไม่รู้อะ
มึงเอาเนื้อปีศาจมาแดกเหรอ
เออสัตว์
เอ้ยทางกลับมาหน่อยวะ
อ้าวมึงชิบหายแล้วไง
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกให้คิวมารับก็ได้
เอาถ้าเกิดไอ้คิวมันมารับแล้วมันจำทางไม่ได้อ่ะ
ไหนดูก่อนว่าตรงไหน แม่สวัสดีครับ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ทางกลับ
เดี๋ยวขึ้น
โอ้ยคิวถ้าล่วงไปเป็นไงวะ
หืม
ถ้าล่วงไปเป็นไงวะ
เออ
เนี่ย ถ้าล่วงไปเป็นไงวะ
โอ้ยดีเลย
ไม่น่าถาม นี่แหละทางกลับ โจ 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 โจเดี๋ยวแม่งเกิดในชิบหายนะจุบเอาไว้นะครับมันทำให้ไอ้หน้าปากกาโฮเกิดได้นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าแกลสหรือว่ากลาสก็ได้นะฮะ ขอแนะนำให้ถ้าเจอมันก็ทุบเอาไว้เพราะว่ามันทำเอาไว้ค้าเป็นบล็อกแล้วมันทำบ้านสวยครับ เอาเหมาะสำหรับการสร้างบ้าน ก็เดี๋ยวไม่กี่พักหน้าคุณคิดก็จะทำให้ดูนะครับ หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ Yes no โอเคเลยครับ